เมื่อคืนที่ผ่านมาประชาชนชาวสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในค่ำคืนสุดท้ายอย่างเนืองแน่น เมื่อช่วงค่ำวานนี้ที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษโดยมีนายบัญญัติจันเสนะเลขาธิการมูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนชาวสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงมาเคารพอัฐิและร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น
ซึ่งภายในงานนะครับก็มีการแสดงดนตรีแผนกดุริยางค์ของกองทัพของฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองการบรรเลงดนตรีไทยของนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และในช่วงค่ำครับมีการแสดงเชิดสิงโตจากคณะมังกรสิงโตกังปักไทยแลนด์พร้อมด้วยกลุ่มภาคีเครือข่ายสืบสานวัฒนธรรมไชน่าทาวน์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้มาร่วมงานรวมถึงการแสดงพลุดอกไม้ไฟอย่างยิ่งใหญ่สวยงามอีกด้วยครับ